อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ โอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะ รองรับทุกระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับผมประจำวันที่สามกรกฎาคมนะครับนะ อ่า เดี๋ยวมาดูหน้า Website กันก่อนเลยนะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับผมนะ อ่าโอเค มาดูหน้า Website กันก่อนนะ อ่า มีอัปเดตเข้ามาเนี่ยสี่อย่างเลยนะ อ่า มี Donation Sini Challenge นะ มี Refine Ranking แล้วก็มี Card Trader นะครับผมนะ อ่าโอเค เดี๋ยวไล่ๆดูทีละอันก่อนเลย อ่าเดี๋ยวมาดู Card Trader กันก่อนเลยนะ โอเค อ่า Card Trader นี่ไม่ได้มีทุกอาทิตย์นะครับผมนะ มันก็จะมาเป็นบางอาทิตย์นะครับผมนะ ก็จะมีระยะเวลาของมัน โอเค ถ้ามาทีนึงก็น่าจะราวๆสองอาทิตย์ไหม ไม่แน่ใจ อ๋อเออใช่ราวๆสองอาทิตย์ อ่าโอเค ก็ทุกๆการ์ดเนี่ย อ่าจะมีร้อยแต้มนะครับผมนะ มีมีให้แลกร้อยแต้มนะ โอเค ยกเว้นการ์ดพวกนี้นะ พวกไฮออกสิงโตแมวน้ำเนี่ย อ่า มูก้าออกอะไรที่มันหาง่ายๆ ที่คิดว่าคนมันลากกันบ่อยๆเนี่ยจะมีค่าแค่สิบแต้มนะ โอเค ส่วนการ์ดอื่นนอกเหนือจากในภาพเนี่ยก็คือได้ร้อยแต้มหมดเลย โอเค ส่วนแต้มสามารถแลกแลกอะไรได้บ้างเนี่ย ก็จะพวกนี้เลยนะ แต่ค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่นะ อย่างนี้ก็ใช้สี่หมื่นแต้ม อ่า เป็นหูอสองไหมสี่ร้อยสี่สี่หมื่นแต้มนี่เท่าไหร่ สี่สี่ร้อยใบ ใช้การ์ดสี่ร้อยใบประมาณนี้ อืม ก็เยอะอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ โอเค แล้วก็จะเป็นพวกนี้ อันนี้เป็นปาก Max เอส พี นะครับผมสำหรับใครตัวตัวละครไหนที่ใช้ เอส พี นะ อย่างพวกอ่าสายมองไหม ต้องใช้ เอส พี อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มมานา โอเค มีไปจิระยะหกหมื่นแต้มเหมือนกันนะ หรือหกหรือแต้มละร้อยอะหกร้อยใบนะ โอเค แล้วก็เป็นปากใช้หมื่นใช้แปดหมื่นแต้มนะ หรือแปดหรือการ์ดแปดร้อยใบนะครับผมนะ ออสเตตัส เอส พี ดี สาม นะ เป็นปากไวนะ โอเค แล้วก็ของจิปาถะโอริเทพโออิรุเทพ พวกนี้ปั๊มกัมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม การ์ด trader ของอาทิตย์ อ่าสองอาทิตย์นี้นะ โอเค มาดู Refine Ranking นะ อันเนี้ยที่ผมอยากจะทำนะ เพราะว่าก็อยากจะทำอ่ะ เพราะมันน่ามันน่าจะแบบว่า เออ น่าทำสุดแล้ว โอเค ก็ใช้ของสวมใส่รูนะ สามารถมาแลกเป็นหมวกกิจกรรมได้นะ ความได้เยอะได้น้อยนี่ก็อยู่ที่ของสวมใส่ที่เราหานะ ความยากของมัน โอเค ก็ แต้มเนี่ยสามารถแลกได้ก็ อ่า แล้วแต่ว่าเราจะบวกหมวกกิจกรรมได้บวกเท่าไหร่ ถ้าบวกห้าก็ได้หนึ่งแต้มนะ บวกหกบวกเจ็ดก็สองแต้มห้าแต้ม บวกแปดบวกเก้าก็สิบแต้มห้าสิบแต้มว่ากันไป โอเค ส่วนแต้มเอามาแลกอะไรได้บ้างก็เป็นของที่ประทะทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแต้มสองแต้มนะ เป็นพวกปั๊มวอลอะไรพวกเนี้ย เป็นคูณกัมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นยิมเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย อ่า โอเค แล้วก็มี หมวกอลิสดอ โอ้โห หมวกนี้น่าสนใจนะ หมวกนี้คือ โจมตีกึ่งมนุษย์นะ พูดถึงอ่ะ ถ้าใครจะฟาร์ม High Orc หรือฟาร์มอะไรในหมวกนี้ก็โอเคนะ ยี่สิบแต้มเองนะ ไม่เยอะไม่เยอะ โอเค แล้วก็มีราเมง Hat นะ เพิ่ม Dex สี่เลยนะ สำหรับใครที่ใช้ Dex นะ หมวกนี้ก็โอเค ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ยี่สิบ แต้มนะครับผมนะ โอเค ก็มาเป็น Umbrella Spirit นะครับผมนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปากเพิ่ม Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟูของ เนื้อใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าปั๊มเนื้อนะ แต่ไม่น่าจะมีใครปั๊มเนื้อหรอกมั้ง ใช่ไหมเขาปั๊มไว้เบากันหมด โอเค แล้วก็มีหมวก Max เอช พี เก้าสิบ สำหรับสายมองเหมือนกัน อันนี้เพิ่ม เอช พี โอ้ อันนี้เท่าไหร่ หกสิบ แต้มเลยนะ โอ้ แพงอยู่นะ แต่ไม่รู้นะ ก็มี เขาบาโฟ ห้าร้อยแต้ม คือเขานี้แบบ ผมว่ามันน่าจะโหดมากเลยนะ มันเพิ่มความแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ อ่า ทั้ง Attack ทั้ง M Attack แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี อะไรอีกอ่ะ อืม แต่โห แต่ใช้แต้มแรกเยอะเกิน ไม่น่าจะไหวอ่ะ เออ แล้วก็เป็นการแตกใช้สิบแต้มแรกนะครับผม การแตก costume นะ โอเค มาดูส่วนที่สองนะครับผมนะ ซินนี Challenge นะ ไป ยาวๆไป โอเค ส่วนที่สอง ซินนี Challenge นะ โอเค ก็กติกาในการเล่นของมันเนี่ย ก็ใช้สี่แสน เซนีในการสุ่ม ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะ ต่อหนึ่งครั้งนะ โอเค แล้วก็ทุกๆการสุ่มเนี่ยจะมีการเก็บเงินเข้าแจ็คพอตจำนวน แปดหมื่น นะครับผมนะ โอเค ทุกๆการกดก็จะมีโอกาสได้รับแจ็คพอตเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งร้อยนะ โอเค การที่จะออกแจ็คพอตเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ผมเคยได้อยู่รอบนึงแต่ไม่ใช่ซีนี Challenge นะ ได้กับบ่อน <laughs> ผมเคย ผมเคยเล่นบ่อนแล้วมันได้ ได้ ได้ ได้โบนัสอ่ะ อ่า ได้แจ็คพอต โอเค รางวัลแรกนะครับผมก็จะเป็นของรางวัลแรกนะ ก็ Dead Corsair นะครับผมเป็นหมวก triple นะ เอส พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับสายตีกายภาพโดยเฉพาะเลยนะ สายตีไวเลยนะ ส่วนที่สองก็จะเป็นหู Butterfly Wing Ear นะครับผมก็จะเป็นหูของอ่า Hunter Dex สอง เอ จี สอง เพิ่มโจมตีระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหมาะกับ Hunter ที่สุดแหละ โอเค แล้วก็เป็นปาก All Status หนึ่ง นะ แล้วก็ เอ เอ็ม Attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด delay หลังการไล่เวทอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเหมาะกับพวกไล่เวท พวกซูเปอร์โน หรือพวก wizard อะไรพวกนี้ พวกสายเวทอะสาย INT อะ อ่ะก็มี Assassin School Mask นะครับผม อย่างที่รู้กันเป็นหน้ากากตีไว แล้วก็เพิ่ม cri นะครับผมสำหรับใครที่ตี cri ก็ตัวนี้ก็โอเคเลย อ่าสำหรับใครที่แท้งๆหน่อยนะ แท้งๆกับ พวกมนุษย์ อ่า แท้งไฮออกแท้งอะไรอย่างเงี้ยเออเล่น ใช้อันนี้ใส่คู่กับปีกแดงก็ได้นะครับผมปีกมัฟแดงนะ โอเคลด damage จากกึ่งมนุษย์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใส่คู่กับปีกแดงมันก็จะมีคุณสมบัติคุณสมบัติเพิ่มไปอีกนะ แต่ผมไม่รู้อะไรผมไม่ได้อ่านมา โอเคก็ของจิปาถะทั่วไปไข่คอสรี status รีกิวอ่าพวกนี้ตามภาพเลย โอเคมาดูไฮไลท์เราเลยดีกว่านะ มาดูส่วนไฮไลท์เราเลย donation อาทิตย์นี้มี costume อาชีพใหม่มานะครับผมนะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมมองแค่ตาเปล่าอ่ะ เออใช่ว่ะ เฮียของแอด มาเอ้ยโอเค donation อาทิตย์นี้นะครับผมนะ อ่าก็ช่องทางการเติมเงินบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครเติมเงินนะ เติมได้สองช่องทางก็มี True Money กับ K-Banking นะครับผมนะ เติม ห้าสิบ ได้ ห้าร้อย cash เติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งหมื่น cash นะ แต่ถ้าคุณอยากได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็โอนผ่าน K-Banking โอนทีเดียวจบเลยนะ ไม่ต้องโดน อะไรด้วยนะ ก็คือว่าได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เติม สามร้อย ได้ สามร้อย ได้ สามพันสามร้อย cash นะครับ เติม ห้าพัน อ่ะหรือเติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน cash นะครับผมก็เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อ่ะก็คือได้เยอะเลยแหละ โอเค พิเศษ อีก คือพิเศษไปอีกเนี่ยมีของแถมอีกนะ อ่านอกจากจะได้แต้มสะสมแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นทุกๆการเติม ห้าร้อย บาทก็จะได้เป็นไข่สุ่มนะ ได้สองใบนะ ก็เหมือน สองร้อยห้าสิบ ได้ใบหนึ่งนั่นแหละ ได้ไข่มาเปิดฟรีนะ โอเค ในไข่ก็จะมีโอกาสได้รับ อันนี้หาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสได้รับซินนีเวลากำจัด monster นะ โอเค ก็โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หูยอันนี้แรงมาก หูยเขายัดมาเยอะเลย อาทิตย์นี้ โอ้ยปีกแดงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือถ้าถ้าเปิดไข่แล้วได้นี้มาคือแบบกรี๊ดเลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ คนละปีกโทษที ผมนึกว่าไอ้ปีกแดงที่มันแพงๆอ่ะไม่ใช่ อันนี้คือปีกแดงธรรมดานะ สิบห้าเปอร์โทษที โทษที <laughs> อ่า แล้วก็มีคอสปีกลุงนะ แต่อันเนี้ยไปทำเป็นมัฟได้นะ เออ สองเนี้ยจะทำเป็นปีกมัฟได้ โอเคอยู่นะ น่าสุ่มอยู่ อ่า แล้วก็ เอช ดี Ori เอช ดี Iru นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ขายแพงอยู่นะ หลาย เอ็ม เลย อ่า โอเค มาดูในแต้มสะสมกันนะ โอเค ทุกๆ ห้าพัน แต้มสะสมก็หรือว่า ห้าร้อย บาทในการที่เราเติมมาเนี่ย เราจะได้แต้มสะสมครบ ห้าพัน ก็สามารถ นำมาดึง อ่า ตั๋วกาชาได้นะครับผมนะ ตั๋วกาชาปองนะ โอเค ก็เหมือนของฟรีอย่างที่สองนะครับผมนะ โอกาสได้ อ่า ของรางวัลเนี่ย ในกาชาปองก็จะมี อันนี้มาใหม่เลยนะครับผม เป็น costume นะ ระดับ Immortal Costume เลยนะ คือแบบแม่งเกินแรไปอีกอะเข้าใจปะ <laughs> เอ่อของโหดเลย คือ อี พี drop เนี่ย เมื่อกำจัด monster สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็คือเพิ่ม drop สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ส่วนที่ใส่มันเป็น อ่า costume ส่วนอาวุธ สามารถใส่ได้แค่แอดเท่านั้น ตอนนี้มีออกมาสองอันแล้วปะมีครูมีมีพวก knight ใช่ปะ knight กับครูหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มี assassin โอเค ก็มี costume รองเท้า อ่า คิดนานจังวะเนี่ย ทำไมผมพูดให้คิดนานนะ costume รองเท้านะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ costume ประดับขวาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือของใหม่นั่นแหละ costume สิบสองเปอร์นะ โอเค แล้วก็มีไข่ special เหมือนเดิม อ่า รอบนี้ก็จะเป็น Go Color Name เป็นใบเปลี่ยนชื่อสีทองนะ อ่า แล้วก็ cash หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามนั้น โอเค ไข่ special หกก็จะเป็นอย่างนี้นะ เซตแรกก็จะเป็นเซตไซย่า อืม สองไซย่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สัปดาห์นี้ก็เท่านี้แหละ อ่า โอเค ก็ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับนะ เซิร์ฟเรานะครับผม เซิร์ฟ RO-PRONTERA นะ เปิดมาตั้งแต่วันที่เจ็ดเมื่อปีที่แล้วเลยนะ เจ็ดกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเลย นี่เราก็เปิดกันมา ปีครึ่งแล้ว คือเกินแล้วล่ะ อ่า คือไม่เกินก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ น่าจะเกินแล้วล่ะ อืม ปีครึ่งแล้ว โอเค ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผม โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม ใครทักกูมาวะเนี่ย